โปร 11.11 เป็นเหตุสาวสั่งรองเท้ากลับไม่ตรงปก กลายเป็นที่ฮือฮากันเป็นอย่างมากหลังมีโปร 11 เดือน 11 ออกมาให้นักช็อปได้เลือกช็อปสินค้าออนไลน์โดยมีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมจนเป็นที่ชื่นชอบของนักช็อปหลายๆคนแต่ในความถูกนั้นก็อาจจะทำให้สินค้าไม่ตรงปกเหมือนสาวรายนี้ก็เป็นได้ โดยผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพรองเท้าที่เธอซื้อในช่วงโปร 11.11 แต่กลับไม่ตรงปกกับรูปที่โฆษณาในเว็บโดยระบุข้อความว่า 11.11 เป็นเหตุรองเท้าคู่ 10 บาทรวมส่ง 40 ซึ่งเธอได้ซื้อรองเท้าดังกล่าวมาจากเว็บไซต์ออนไลน์แห่งหนึ่งที่จัดโปรดังกล่าวเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยพบว่ามีรองเท้าแตะคลาสีราคา 39 บาทลด 76% เหลือ 9 บาท 30 สตางค์จึงได้สั่งมา 1 คู่ในราคาบวกค่าส่ง 30 บาทเป็น 40 บาทแต่เมื่อสินค้ามาถึงก็ถึงกับกลั้นขำไม่ไหวเพราะได้รองเท้าแบบที่โพสต์ให้ดูแถมบางมากใส่เดินแล้วแทบจะขาดกันเลยทีเดียวนอกจากนี้เธอยังโพสต์อีกว่าไม่ได้บ่นเคืองไม่พอใจโทษร้านหรืออะไรแค่เห็นแล้วขำตอนสั่งไม่ดูดีๆเห็นของถูกไม่ได้และเราก็โพสต์ลง Facebook ส่วนตัวไม่คิดว่าจะเป็นกระแสขนาดนี้อยากให้เอาฮากันเนอะอย่าดึงดราม่าส่วนเรื่องขนหน้าแข้งกับสีเล็บใครจะบูลลี่ไม่ว่าจ้าโดยส่วนตัวพอใจในรูปร่างและขนหน้าแข้งของตัวเองในระดับหนึ่งขอบคุณที่สนใจรองเท้าของเรานะคะ